สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในช่วง Q&A ตอบคำถามลูกค้าที่เกี่ยวกับที่ดินของบริษัทของเรานะครับ และวันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญสุด Exclusive ครับที่จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับที่ดินของเรา จะเป็นใครนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า CEO จากคุ้ม Property Home นะคะ
ครับ วันนี้ผมมีคำถามรวบรวมคำถามยอดฮิตจากลูกค้านะครับ มาถามคุณฟ้านะครับ
ค่ะ
ระหว่างผ่อนที่ดินสามารถสร้างบ้านได้ไหมครับ
ในระหว่างผ่อนที่ดินลูกค้าสามารถสร้างบ้านได้ค่ะ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ ถมดิน และรวมถึงล้อมรั้วได้เลยค่ะ
ครับ โฉนดของโครงการเป็นประเภทไหนครับ
โฉนดของโครงการของเราก็คือจะเป็นครุฑแดงนะคะ หรือว่านส4จค่ะ
ครับ สาธารณูปโภคของบริษัทมีอะไรบ้างครับ
สาธารณูปโภคของเราค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา ท่อระบายน้ำนะคะ รวมถึงค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าแถมไปฟรีเลย รวมในราคานี้เลยค่ะ
และคนต่างชาติสามารถซื้อที่ดินกับบริษัทเราได้ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้กฎหมายไทยยังไม่รองรับที่ให้ต่างชาติได้ทำการออกโฉนดเป็นในนามของเขาเลยนะคะ แต่ว่าถามว่าซื้อขายได้ไหม สามารถซื้อในระหว่างผ่อนก็คือผ่อนเป็นในนามของลูกค้าได้ แต่ว่าถ้าโฉนดเนี่ยยังเป็นชื่อของลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าจะต้องหาบัตรประชาชนคนไทยนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มาเพื่อแจ้งเรา เราก็จะ
ครับ
ยื่นเพื่อออกโฉนดเป็นชื่อนั้นเลย ดังนั้นต้องหาคนไทยที่ไว้ใจได้มาแจ้งเราค่ะ
ครับ สามารถฟรีดาวน์ได้ไหมครับ
ฟรีดาวเลยเหรอคะ ตู้เย็นก็ต้องดาวนะคะ
ที่ดินของบริษัทผ่อนกับเจ้าของหรือผ่อนกับธนาคารครับ
ผ่อนกับทางโครงการโดยตรงค่ะ ของเราคือบริษัทที่จดถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะคะ เพราะว่าถ้าผ่อนกับธนาคารตอนนี้ดอกเบี้ยสูงนะคะ
ครับ
ของเราฟรีดอกเบี้ย
เย่
เย้
ในระหว่างการผ่อนใครเป็นผู้รับผิดชอบในการจ่ายภาษีที่ดินครับ
ทางโครงการจะรับผิดชอบในการชำระที่ดินในระหว่างที่ผ่อนนะคะ แต่หากว่าโฉนดได้โอนกรรมสิทธิ์เป็นของลูกค้าแล้ว หลังจากนั้นจะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยค่ะ
จะมั่นใจได้ยังไงครับถ้าผ่อนไปครบ4 ปีแล้วจะได้โฉนดจริงๆ
ค่ะ มั่นใจได้แน่นอนนะคะ ของเรามีอยู่ 2 บริษัทด้วยกันนะคะ ที่ดูแลลูกค้าอยู่นะคะ ก็คือบริษัทคุ้ม Property Home นะคะ แล้วก็บริษัท ดีวไล Development จำกัดนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมผลงานเดิมๆ หรือแปลงที่เราทำสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนตัดสินใจซื้อก่อนได้ค่ะ ก็คืออยากให้มั่นใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะจองหรือว่าจะซื้อค่ะ
ครับ ครับจากที่ได้ฟังคุณฟ้าตอบมาทั้งหมดนะครับทำให้รู้ว่าทางบริษัทเรามีความมั่นใจปลอดภัยและเชื่อมั่นได้อย่าง100%ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังมีอีกหนึ่งคำถามจริงๆยอดฮิตจากลูกค้ามาใช่ครับเป็นคำถามเดียวสุดท้าย
อะไรเหรอคะยังมีอยู่เหรอคะ ค่ะ
เขาถามว่าลดได้ไหมครับ <laughs> เป็นคำถามยอดฮิตจริงๆครับว่าลดได้ไหมหรือเปล่า <laughs>
ลดได้ไหมนั้นให้เป็น เหตุการณ์ที่หน้างานก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นลูกค้าถ้าสนใจรีบๆเข้ามาชมนะคะ สามารถมาเจอกันนะคะ ที่หน้าแปลงที่ดินก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจลดได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ CEO ฟ้านะครับจากบริษัทคุ้ม
ค่ะ
Property นะครับที่มาตอบคำถามเคลียร์ใจปัญหาทุกอย่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ